สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของญ้ออินเตอร์มาฝากด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ญ้ออินเตอร์เพิ่นเปลี่ยนแบบใหม่ เปลี่ยนโฉมใหม่ แบบเก่าที่ลงไปน่ะ เป็นของปลอมเพิ่นว่าซั่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ญ้ออินเตอร์ เพิ่นมีช่อง เพิ่นสิลงทางช่อง YouTube ของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง จากญ้ออินเตอร์มาเป็นญ้อพารวยเด้อค่ะเด้อ งวดประจำวันที่ 17 เดือน 1 ปี 65 งวดแรกของปี 65 ค่ะพี่น้องค่ะ งวดแรกของปี 65 เพิ่นฟันให้ 273 เม็ดเดียว 7337 ว่าซั่นเพิ่นว่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่ง เอาไปเสี่ยงกันดูค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ มาแจ้งข่าวมาบอกข่าวกันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือของจริงของแท้แน่นอนค่ะพี่น้อง ญ้ออินเตอร์เปลี่ยนรูปแบบใหม่ เปลี่ยนโฉมใหม่ เปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็นญ้อพารวยเนาะค่ะ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาแนวทางของญ้อพารวย แล้วก็ของไทยรัฐ ทักษา มหาทักษา เดลินิวส์ แล้วก็อีกอันหนึ่งอัน ลืมชื่อซ้ำซากพี่น้องค่ะ เลขไทยรัฐก็ 69237 237 นี่ก็ไปตรงกันกับญ้อพารวยบางหนึ่งหั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีของไทยรัฐ มหาทักษา เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้เป็นแนวทาง เบิ่งเอาเลือกเอาตามใจชอบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อมื้อนี้เด้อ 4 โมงแลงขอให้ได้ยินข่าวดีค่ะ ขอให้ FC ของยายวันถืกเลขถืกหวยรวยเบอร์กันทุกๆท่านนะคะเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ